รับหิ้วโสมส่งไทยนะคะ ไม่มีเก็บปลายทางนะคะ ก็คือค่าส่งนะคะ ค่าส่งส่งโสมสดกลับไปไทยไม่มีเก็บปลายทางนะคะ ถ้าเขาบอกว่ามีเก็บปลายทางก็คือโดนโกงโดนหลอกนะคะ โดนพี่มิตรแล้วนะคะ แต่ว่าถ้าจะได้เสียก็คือเสียค่าภาษีนะคะ เสียค่าภาษีหมิวก็ไม่รู้ว่าเขาคิดยังไงนะ เพราะว่าหมิวก็ไปดูข้อมูลในในข้อมูลในเอ่อหมิวก็ไปหาข้อมูลดูเขาก็คิดเขาก็คิดแบบว่ายังไงล่ะคิด เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าในกล่องนั้นๆ สมมุติว่ามูลค่าในกล่องนั้นๆมีมูลค่าหนึ่งร้อยบาทก็คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ น่ะค่ะก็เอาสินค้าตัวนี้นะคะคูณไป เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แล้วลูกค้าที่ทักมาก็คือราคาไม่เท่ากันเลยอะบางเคสนะคะราคาเท่ากันนะคะส่งไปหนึ่งกล่องมูลค่าข้างในเท่ากันนะคะแต่คนนึงจ่ายค่าเสียภาษีสองร้อยกว่าบาทอีกคนนึงจ่ายแค่สามสิบห้าบาทหมิวก็เลยอ้าวแล้วเขาเอาเกณฑ์ไหนเป็นเป็นเกณฑ์คิดก็คือหมิวก็ไปหาข้อมูลดูข้อมูลเขาบอกว่าเอามูลค่าสินค้าในกล่องคูณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็บวกค่าดำเนินคดีเหรอค่าดำเนินแบบเอกสารอะไรประมาณเนี้ยอ๋อถ้างั้นค่าเอกสารค่าดำเนินเอกสารเขาคิดตามอารมณ์เหรอคะหมิวก็ไม่รู้ว่ากงสุลเขาคิดยังไงนะบางคนก็สามสิบห้าบาทเออสามสิบห้าบาทก็ถือว่าโอเคอยู่นะแต่บางคนส่งไปแค่กล่องเดียวก็เจอภาษีสองร้อยกว่าบาทมันไม่ยุติธรรมนะเพราะว่าหมิวก็ลองคิดดูนะ ของลูกค้าวันนี้ที่ทักมาหาหมิวเนาะส่งโสมกลับไทยประมาณสามกล่องนะกล่องละ สองหมื่น วอนหมิวก็แจ้งรายละเอียดไปเลยนะว่ากล่องสามกล่องมูลค่าต่อกล่องก็ สองหมื่น วอนเนาะถ้าตีเป็นเงินไทยสามกล่องก็ หนึ่งพันสี่ร้อย บาท หนึ่งพันสี่ร้อย บาทเอาไปคูณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ มันก็ได้เสียแค่หนึ่งร้อยบาทนะคะเสียภาษีอะหมิวคิดค่าหมิวคิดภาษีแค่หนึ่งร้อยบาทแต่ลูกค้าได้เสียสองร้อยเจ็ดสิบห้าบาท อีกที่บวกไปเพิ่มอีกกว่าร้อยกว่าบาทก็คือค่าดำเนินเอกสารโอ้แต่ว่ากงสุลเขาจะสุ่มตรวจนะคะไม่ไม่เจอทุกคนนะคะบางคนก็ไม่ได้เสียภาษีนะคะบางคนก็ได้เสียภาษีบางคนก็ไม่ได้เสียภาษีค่ะเขาสุ่มตรวจหมิวนะก็เคยส่งมาม่ากลับไทยเนาะส่งมาม่าเจ็ดกล่องกลับไทยห้าหกกล่องกลับไทยเจ็ดเนี่ยหมิวส่งมาม่าทางเรือเนาะทางเรือประมาณเจ็ดกล่องไปไม่เจอโดนไม่เจอภาษีนะแต่กล่องที่แปดนะคะเจอภาษีเจ็ดร้อยกว่าบาท แต่มูลค่าข้างในนะมันไม่ถึงนะมันไม่ได้แพงขนาดนั้นนะคะมาม่าลังนึงเนาะลังลังใหญ่ๆมันไม่ถึงขนาดนั้นได้เสียภาษีเจ็ดร้อยกว่าบาทโหหมิวก็เออเอาเสียเสียให้เขาไปเถอะเพราะว่าเราก็ไม่ได้เสียประมาณเจ็ดกล่องแล้วเนาะเราเจอกล่องที่แปดกงสุลเขาสุ่มตรวจนะคะภาษีนะคะแต่ว่าใครจะเจอแพงเจอน้อยก็แล้วแต่บุคคลนะคะหมิวแจ้งไว้ก่อนนะคะ